สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ผมในช่องสัตวบาลไกรสนนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับฟาร์มเบรงกัสเนาะ
ครับผม
เบรงกัสสุรินทร์ครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับ แนวคิดแล้วก็วิธีการเลี้ยงนะครับวัวสายพันธุ์เบรงกัสนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์กันเลยนะครับ ไปกันเลย
เปิดไฟ
ครับผม <coughs> พี่เริ่มเลี้ยงวัวสายพันธุ์เบรงกัสนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็สักพักหนึ่งแล้วครับ
สักพักหนึ่งนี่ทำไมถึงพี่ถึงเลือกเอาสายพันธุ์เบรงกัสครับเพราะอะไรครับ
เลี้ยงง่ายครับกินง่ายครับ
เลี้ยงง่ายกินง่ายเป็นสัตว์เร็วนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ อันนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
อันนี้เจ้าของฟาร์มครับผม เจ้าของฟาร์มเบรงกัสเริ่มแรกเดิมทีเลยพี่เลี้ยงวัวสายพันธุ์เบรงกัสกี่ตัวครับ ตอนแรก
ก็ได้ประมาณ7-8 ตัวครับ
7 ถึง 8 ตัวนะครับเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ14-15
โอ้แล้วราคาเริ่มต้นที่เอาเข้ามาเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ตอนแรกก็เอาแม่สาวมาก็ประมาณ4-5 หมื่นประมาณนี้ครับ
แม่สาว 4-5 หมื่นเนาะครับเนาะ แม่สาว 4-5 หมื่นแล้วเอามาผสมเอง
ใช่ครับ
ครับ แม่สาว 4-5 หมื่นถือว่าราคาแพงมากเลยนะครับเนาะ แม่สาว แล้วพอจะจำได้ไหมครับว่าตัวไหนเป็นตัวแรกของคอกครับ
ตัวแรกครับ
ครับ
ตัวนี้ สีแดง
แม่สีแดงครับผม
ไม่ใช่แบงกัสครับ
ไม่ใช่เบรงกัสนะครับ
ครับผม
ก็ เริ่มซื้อเข้าเรื่อยๆนะครับเพราะว่าใจรักนะครับ
ครับผม
ใจรักในวัวดำนะครับ วัวดำเลี้ยงง่ายโตไว จ่ายลูกดีครับกลับสัตว์เร็วนะครับ สายพันธุ์เบรงกัสนะครับ มีตัวไหนเลือดสูงบ้างไหมพี่ที่นี่
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้เลือดร้อยครับ
เลือดร้อยเลยนะครับ เนี่ยครับวัวเบรงกัสนะครับ เลือดร้อยนะครับ เขามีผลอะไรไหมครับ ถ้าเกิดว่า หน้าร้อนหน้าหนาว หน้าฝนอะไรเขามีผลอะไรไหมครับ การเลี้ยงเลือดร้อย
ไม่ครับทนร้อนทนหนาวครับพันธุ์นี้
ทนร้อนทนหนาวนะครับเนาะพันธุ์นี้มีปัญหาเรื่องโรคอะไรมากไหมครับ วัวเลือดร้อยเบรงกัส
ไม่ค่อยมีนะครับก็มีลัมปี้ที่ว่า ระบาดกันตอนนั้นนะครับ
ครับช่วงนั้นที่เป็น lumpy skin เขาเป็นหนักไหมครับ
เป็นหนักอยู่ครับเพราะเป็นตัวเดียวครับ
เป็นตัวเดียว
เพราะว่าตอนนั้นเขาโดนตรงนี้ครับ เหล็กมันไอ้นี่คอครับแล้วเขาเป็นแผล ครับเขาก็เลยเป็นหนักกว่าคนอื่นเพราะว่ามันเป็นแผล
อืม อืมครับ
ครับเป็นหนักแค่ตัวเดียวนอกนั้นก็ไม่ค่อยเห็นแต่ตุ่มอย่างเงี้ย
อืมครับ ก็รู้สึกว่าเป็นหนักแต่ก็รอยก็ถือว่า
ไม่มีรอยเลยครับ
ไม่มีรอยนะ ถือว่าไม่มีรอย
เพราะว่าเราเห็นเราก็รีบรักษาเลย
อืมครับ
เราไม่ได้ปล่อยไว้จนแบบไอ้นี่ครับ
อืม แล้วข้อ ทำความสะอาดทุกวันไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ทุกวันครับ
ทุกวันเช้าเย็นนะครับหรือว่า
ครับผม
ทำความสะอาดแต่ตอนเย็นครับ
ตอนสองวันนี้ก็ทำ
อ๋อครับแล้วอาหารการกินครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นอาหารข้นครับแล้วก็สลับกับฟางแล้วก็ข้าวโพดครับ
อืม
บางทีก็มันหมักด้วยนะครับ แต่ถ้าช่วงไหนมันหมักขาดก็เป็นข้าวโพดเป็นฟางสลับกันไป
เขา ครับ อ่า <coughs> เฉลี่ยแล้วพี่เคยเขียนต้นทุนรายรับรายจ่ายไหมพี่อันนี้ขออนุญาตสอบถามครับ
ต้นทุนก็ตกประมาณตัวละ20
ครับ
บาทต่อวันนะครับเช้าเย็นนะครับ
ตัว 20 บาทต่อวันนะครับเนาะ
มันแล้วแต่ช่วงอาหารแพงหรือว่าถูกด้วยครับ
ครับ ครับ อืม เดี๋ยวฟาร์มเบรงกัสนะครับ ฟาร์มเบรงกัสนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ บอกที่อยู่ได้ไหมครับเผื่อมีคนเข้ามาชมฟาร์มหรืออะไรครับหรือ
ครับอยู่บ้านเฉนียงหมู่หนึ่งครับ
บ้านเฉนียงครับผม
หมู่หนึ่งอยู่ติดห้วยเสนงเลยครับ
หมู่หนึ่ง ติดห้วยเสนงนะครับสำหรับ FC นะครับท่านใดที่อยากจะมาศึกษานะครับเกี่ยวกับวัวสายพันธุ์เบรงกัสนะครับ กำลังสนใจที่จะเลี้ยงวัวนะครับไม่รู้ว่าจะเลือกสายพันธุ์ไหนนะครับ ก็ขอนำเสนอนะครับวัวสายพันธุ์เบรงกัสนะครับ ครับผม เขาค่อนข้างที่จะ ให้ลูกเร็วนะครับ <coughs> เป็นสัตว์เร็วนะครับ วงรอบของการเป็นสัตว์ดีนะครับ สังเกตดูนะครับฟาร์มที่นี่เขาจะมีแร่ธาตุนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สังเกตดูนะครับเขาจะมีแร่ธาตุมีแร่ธาตุก้อน ให้นะครับ คอกเขาก็ทำความสะอาดตลอดนะครับมีไฟนะครับตอนกลางคืนนี่คือปิดทั้ง ผ้ายางแล้วก็เปิดไฟด้วยเหรอครับ
ครับผมเปิดไฟตลอดทั้งคืน
ครับแล้ว อาหารนะครับ <coughs> อาหารที่ให้นี่เป็นอาหารเบอร์อะไรครับหรือว่าชื่ออะไรเนาะครับพอจะบอกชื่อ
ก็เป็นโพทองกับมิ้วสองนะครับของ CP
อาหารได้ไหมครับ อ๋อของ CP นะครับเนาะ
แล้วก็โพทองสลับกันไปนะ
โปทองสลับกันไปนะครับ โปรตีนที่เท่าไหร่ครับ
โปรตีน16ครับ
โปรตีน16นะครับ อ๋อดีดีดี
สลับกันไปครับเช้าเย็น
สลับกันไปเนาะ ที่นี่มีกี่ตัวนะพี่ถ้านับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ
4 6 8 10 12 14 15ครับ
ประมาณ15ตัวนะครับเนาะ
ครับ
ใช้เวลา เลี้ยงกี่ปีครับที่นี่ครับฟาร์มที่นี่เปิดกี่ปีแล้วครับ
กี่ปีเพิ่งจะ11 เดือนเองนะครับ
โอ้โหแสดงว่าซื้อข้าวอย่างเดียว
ใช่ครับ
ซื้อข้าวซื้อข้าวซื้อข้าว
ซื้อข้าวแล้วก็ตอนนี้เริ่มทยอยคลอดแล้วครับมีคลอดอีก3
อ๋อครับ
ตัว
เริ่ม ซื้อข้าวแล้วก็เริ่มออกผลผลิตให้ได้ชมกันนะครับ ได้11 เดือนนะครับแสดงว่าซื้อมาเนี่ยวัวสาวพร้อมผสมเลยถึงแบบได้ขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ดูนะครับ ระบบไฟนะครับทุกสิ่งทุกอย่างโรงเรือนเนี่ยเฉลี่ยไปตกที่เท่าไหร่ครับโรงเรือนค่าทำโรงเรือนครับ
โรงเรือนเหรอครับ ก็ หลายหมื่นอยู่นะครับเพราะว่าทำไปเรื่อยๆแต่มันมีโรงเรือนเก่าอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อครับ
เราแค่ต่อเติมมาครับแล้วก็เทพื้นเพิ่มนะครับ
อืมครับ
เพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการทำความสะอาดนี้นะครับ
อืมครับ แล้วชอบสายพันธุ์ไหนมากที่สุดพวกบราหมันพวกชาโลเล่ชอบไหมครับทำไมถึงได้มาเลี้ยงตัวนี้ครับ
ชอบอยู่ครับแต่ว่าก็ชอบแบงกัสมากกว่าครับ
อ๋อ
มันกินง่ายอยู่ทนร้อนทน
ครับ
หนาวได้หมดครับ
ครับ
แล้วก็กัดสัตว์เร็ว
ครับ อืมเนี่ยครับผม ฟาร์มนะครับ มีพื้นที่ปลูกหญ้าไหมครับพี่
อะไรนะครับ
มีพื้นที่ปลูกหญ้าไหมครับ
พื้นที่ยังเลยครับนี่กำลังรอเขาเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ
อืม อ๋อครับ ปกติแล้วยังไม่ได้ปลูกหญ้าเนาะครับเนาะ
ยังครับ
ก็ปีนี้แหละครับนะครับเนาะว่าจะปลูกหญ้าเพราะว่าราคาข้าวแสนที่จะถูกเหลือเกิน
ครับ
<laughs> ปลูกหญ้าให้วัวกินดีกว่า ครับ เนี่ยครับความสุขของคน เลี้ยงวัวก็คือเห็นวัวกินอิ่มนอนสบายนะครับ นอนสบายกินอิ่มนอนสบาย นะครับ แล้วคิดว่า จะขยายฟาร์มไปอีกไหมครับ คิดว่าจะขยายฟาร์มอีกไหมครับ
ก็ว่าจะขยายอยู่ครับเพราะว่ามันเริ่มออกลูกออกอันนี้แหละครับ
อืมครับ อันนี้คือ เอาประมาณได้ไหมพี่คือแบบ ซื้อมานั้นนี่เฉพาะวัวนะพี่มันตกไปเท่าไหร่นะพี่ มันถึงประมาณกี่แสนครับถึงล้านไหมครับหรือว่าเท่าไหร่
ก็เฉียดๆครับ
เฉียดล้านนะครับเนาะ
เพราะว่าราคาแต่ละตัวก็ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ อันนี้คือไปซื้อที่ไหนครับอะไรยังไงครับ
ก็ทั่วไปเลยครับ
ซื้อตาม
ทั่วไปเลยที่เขาประกาศขายอะไรเงี้ยเราก็ไปดูตามผล
กับ ขาย ตาม Facebook
ใช่ครับเราก็ไปดู
แล้วก็ไปดูหน้างานไปดูตัวจริง
ใช่ ไปดูตัวจริงก่อนที่จะซื้อครับก็มีอุบลมีมุกดาหารอะไรเงี้ยครับตัวนี้ก็มาจากมุกดาหาร
ครับดูตัวจริงไปซื้อ ครับ ครับอู้ไปถึงไกลอันนี้มุกดาหารนะครับนอกเลือดร้อยจากมุกดาหาร
ครับผมตัวนี้ก็มาจากอุบลครับตัวผู้
อันนี้อุบลโอ้ไม่มีของสุรินทร์เลยนะครับเนาะมีไหมครับของสุรินทร์ครับ
สุรินทร์มีตัวนี้ครับกระสังครับ
ของสุรินทร์จากกระสังนะครับ ดูว่าสวยๆเลยครับ อันนี้คือโรงเรือนนี่คือให้ใครมาออกแบบให้หรือว่าออกแบบเองหรือว่าให้ช่างทำให้ครับหรือว่ายังไงครับ
ช่างครับให้ช่างทำให้
ช่างทำให้แล้วเราเป็นคนออกแบบอะไรครับ
ใช่เราก็ออกแบบ ตามพื้นที่ของเราครับเพราะมันพื้นที่มันจำกัดเราก็ออกแบบอย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับ
แต่ช่วงนี้ฝนมันตกหน่อยก็เลยต้องปิดข้างนอกไว้อะครับเพราะน้ำมันท่วม
ครับ อืมครับ ใช่ครับ
ก็เลยให้เขาอยู่ในนี้แต่ว่ามีผ้ายางปูอะครับเขาจะได้ไม่เจ็บเท้าเจ็บอะไรเงี้ย
อืม ครับใช่ครับเวลาเขายืนเขาเนี่ยครับเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นซีเมนต์
ครับ
ครับ ใช่ครับทำถูกหลักอนามัยครับ นี่ครับ3อย่างนะครับพันธุ์ดีอาหารดีนะครับการจัดการฟาร์มดีนะครับ3อย่างเลยนะครับที่นี่นะครับครบชุดนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะมาชมเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ ก็มาได้นะครับผม งั้นผมขออนุญาตปิดคลิปนะครับเพียงแค่นี้เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับปิดคลิปนะครับเพียงแค่นี้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องของผมด้วยนะครับช่องสัตวบาลไกรสนนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่ให้ผมมาทำYouTube นะครับช่องนะครับสัมภาษณ์คนเลี้ยงวัวนะครับที่นี่นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ติดตามก็ <laughs> ไม่ใช่สำหรับ ท่านใดนะครับที่รับชมอยู่นะครับก็ สามารถติดตามผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมวัวอะไรยังไงที่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตนะครับให้กันชมกันต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ